เมื่อนักเลงลาบเหนือกับนักเลงลาบอีสานมาเจอกันอะไรจะเกิดขึ้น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 สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้ชุมนุมลาบบ้านพี่บุญเพ็งเป็นการชุมนุมโดยไม่ได้นัดหมาย
ค่ะ
คุณพ่อบ้านของอีฉันตัวแทนฝ่ายลาบเหนือ และพี่บุญเพ็งตัวแทนฝ่ายลาบอีสานเรื่องราวมีอยู่ว่า
เรื่อง
วันนี้อ้ายจะไปหานะ อีกสองชั่วโมงเจอกัน ถึงแม้ยังไม่ทันตั้งตัวแต่ก็มีความยินดีที่จะได้พบกัน ไม่รอช้าพี่บุญเพ็งกับพี่โสภาลงเขื่อนลำตะคองไปหาปลาตะเพียนได้ปลาตะเพียนสดๆตัวใหญ่ๆมาสิบกิโล
เพียน
กลับถึงบ้านรอท่าลงมือแร่สับปลาทันทีนี่คือมะแขว่นเป็นเครื่องเทศที่เป็นเอกลักษณ์ของลาบเหนือ
นี่
และต้องต้มน้ำซุปปลาด้วย และนี่คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เป็นเอกลักษณ์ของลาบอีสาน เรามีสองทีมที่ทำลาบปลานะคะ ดิฉันก็จะวิ่งเก็บภาพทางนี้ทีทางนู้นที ก็จะไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่นะเมื่อกี้ก็ทอดปลาเป็นลาบอีสาน
นะ
ตอนนี้ก็จะเป็นคนปลาทำลาบเหนียวตอนนี้ได้ลาบเหนียวแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นปลาทอดที่จะทำลาบอีสาน การทำลาบเหนียวเคยลงคลิปมาหลายครั้งแล้วค่ะ ก็จะไม่อธิบายรายละเอียดนะ ให้ดูบรรยากาศเอาว่า มันล้ำแต๊ๆเจ้า ลาบจานนี้ก็ตักรอบที่สามแล้วค่ะ
อืม อื้อฮือ
ครั้งเดียวไม่เคยพอ ลาบเหนียวก็จะคู่กับน้ำซุปต้มปลา ลาบเหนียวเสร็จแล้วทานกันไปก่อนต่อไปเป็นลาบอีสานค่ะ ลาบปลาอีสานอีฉันก็ไม่เคยกิน มาชมวิธีทำกันค่ะ
อืม
หอมแดง ผัดให้หอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ซอยเล็กๆ แล้วก็ผัดให้หอมค่ะ เมื่อหอมแล้วตามด้วยเนื้อปลาที่สับแล้ว และหนังปลาที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดซอย โรยลงไปเลยค่ะ หอมมาก ดิฉันก็สัมภาษณ์พี่โสภาผู้ทำลาบอีสาน
โคราช
มาฟังเสียงกันนะคะ
ลาบปลาอีสานโคราชบ้านเองก็จะแบบนี้แล้วนะ ก็จะผัดหอม
ผัดเนื้อ
ผัดหอมเอ้ยผัดหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด
หอมข่าตะไคร้ อ่า
ผัดนิดๆแล้วก็เอาเนื้อปลาหนังปลาลงไปผัด
อ่า
ผัดให้สุกเลย แล้วเดี๋ยวโรยด้วย เครื่องเทศสดอีกรอบนึงปรุงรสด้วย
แล้วไปปรุงรสข้าวคั่วพริกผง
ข้าวคั่วพริกผง ปรุงรสด้วยข้าวคั่วพริกผงอ่า
ผงอร่อย
ลาบปลาผัดสุกแล้วเดี๋ยวไปปรุงรสกันค่ะ ก่อนปรุงรสมาดูลาบเหนียวจะหมดถ้วยหมดจานแล้วค่ะ ที่เห็นโรยหน้าสีขาวๆนั้นเกล็ดปลาทอดนะคะ
ค่ะ
เคี้ยวแล้วกรุบกรอบมากมามาปรุงรสลาบปลาอีสานกันค่ะ
มา
พริกป่นนี่คั่วเองนะคะ หอมมาก แล้วก็ปรุงรสเค็มด้วยน้ำปลาค่ะ ปรุงรสเปรี้ยวด้วยมะนาว คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ ถึงขั้นตอนนี้อีฉันก็น้ำลายแตกแล้วจ้า
นี้
ข้าวคั่วคั่วเองหอมมากค่ะ การใส่ข้าวคั่วช่วยเพิ่มสัมผัสการเคี้ยวให้อร่อยมากขึ้น จากนั้นหัวหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมๆคลุกเคล้าลงไป คนแบบนี้เข้ากันเลยค่ะ ผักชีต้นหอมก็มา โรยหน้าเลยค่ะ หอมมากๆเลยรสชาติให้ถูกปาก
ชิม
เปรี้ยวไม่พอเติมมะนาวอีกค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เป็น
ตักเสิร์ฟ การเสิร์ฟจะเสิร์ฟบนตัวปลาที่ทอดไว้นะคะ จัดจานสวยงามเหมือนไปกินในร้านอาหาร โรยต้นหอมผักชี ตามด้วยเกล็ดปลากรอบๆขั้นตอนเยอะแทะ
ขั้น
ขั้นตอนสุดท้าย รับประทานค่ะ ขอรีวิวลาบปลาอีสานโคราชบ้านพี่บุญเพ็ง จัดจานสวยงามไปนั่งทานที่ร้านอาหาร
ดุด
ข้างเขื่อนลำตะคอง ความเป็นจริงคือนั่งทานข้างลำห้วย หน้าบ้านพี่บุญเพ็ง มองเบื้องหน้าออกไป เจอรังนกกระจาบบนต้นไผ่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
รัง เชื่อเถอะว่า ยี่สิบเอ็ด รังจริง อีฉันนั่งนับอยู่หลายรอบ เรื่องรังนกกระจาบจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปนะคะ มามาทานลาบกันต่อค่ะ ลาบพร่องจานกันไปแล้วตอนนี้นั่งเมาส์มอยวนแก้วค่ะ
ค่ะ ตอน
ส่วนนี้เป็นลาบเหนียวที่นำมาคั่วให้สุกเจ้า อร่อยไม่แพ้สองลาบก่อนหน้านี้เลย ทำให้นายช่างที่ไม่ทานลาบบรรยากาศการทำลาบนี้ไม่มีเงียบกันเลยฉันต้องลดเสียงในคลิปลงไปเกินไม่งั้นเสียงคุยเสียงพากย์ตีกันฟังไม่รู้เรื่องนี่แบบไม่ลดเสียง
ดิบ ไม่ ดิฉัน ไม่ครึ่ง ไงล่ะ
สรุปนักเลงลาบวันนี้มีลาบเหนียวลาบคั่วของเมืองเหนือบอกว่าลาบคั่วเนื้อปลานุ่มมาก
มี ขอเหนือ
ส่วนลาบอีสานก็ไม่น้อยนะหอมสไตล์อีสานฉันกินข้าวหมดกระติบมาบ้านสวนพี่บุญเพ็งพี่โสภาไม่หมดแค่นี้ค่ะปลาเขื่อนลำตะคองสิบกิโลที่ว่าช่วยเอากลับบ้านไปกินด้วยนะ
ห้า อี ยัง ปลา ว่า ตัวใหญ่แท้ ปลาเขื่อนปลาสดสด
พี่โสภายังไม่หยุดหยิบอีกค่ะ จะให้น้องเอากลับบ้านหมดถังน้ำแข็งเลยหรือไรพอแล้วจ้าพอแล้วจ้าใจสาวเหนือนี่งามเสียจริงค่ะ
ค่ะ พอ น้ำ
เห็ดมันหอมนะ
ไม่พอแค่นี้ค่ะ ต้นกล้าพริกกะเหรี่ยง
ค่ะ
ก็ฝากให้กลับไปปลูกที่บ้านบอกว่าพริกมันหอมของดีก็คิดถึงน้องน่ารักจริงๆค่ะ
บอก มี นุ่ง ห่อเอาถุงพลาสติกเนี่ย ถุง
ว่าแล้วแล้วก็ยังเดินดุ่มๆไปห้วยแดดก็สวยสาวเจ้าก็ใส
ค่ะ เดิน
ตามหลังสาวเจ้า จะพาไปเก็บผักบุ้งค่ะบุ้งขึ้นเองตามธรรมชาติ
ผัก ยอด
งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ พี่โสภาถามว่าทานแกงเทโพไหมเก็บผักบุ้งไปทำแกงกันนี่แหละชีวิตที่ต้องการอยู่กับธรรมชาติ
ค่ะ ชอบ มา นี่
กินตามธรรมชาติ สุขภาพจะแข็งแรงดิบในท้องถิ่น
วัตถุดิบ
ก็เหมาะกับคนในท้องถิ่นนั้นๆไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเก็บเลยจ้าบุ้งเต็มมือแล้วค่ะ
ไม่ ผัก
ไม่ได้เอาถังมา เย็นย่ำตะวันรอน ล้อหมุนเดินทางกลับปทุมธานีค่ะฝากเยอะแยะเลยค่ะ
ได้ของ ชะค่ะ
อมดอกข่าหนังควายใบขิง ปลาตะเพียนผักบุ้งต้นอื่นๆอีกมากมายกล่าวมาไม่หมดค่ะ
และพริก
คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้านสวน กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงนะเสียงนะ